สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2562 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีข้อความพระราชสารอำนวยพร ไปยังประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ในโอกาสวันเอกราชของสหรัฐอเมริกา วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ในโอกาสวันเอกราชของสหรัฐอเมริกา ซึ่งตรงกับวันที่ 4 กรกฎาคม 2562 ความว่าพณท่านนายโดนัลด์ เจ ทรัมป์ ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา กรุงวอชิงตันดีซี ในโอกาสวันเอกราชของสหรัฐอเมริกาข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีอย่างจริงใจ เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความรุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งขึ้นของสหรัฐอเมริกา ประเทศไทยและสหรัฐอเมริกามีประวัติความสัมพันธ์มาอย่างยาวนานกว่า2 ศตวรรษในฐานะมิตรประเทศที่มั่นคงต่อกัน ประเทศทั้งสองได้ร่วมมือช่วยเหลือเกื้อกูลกันในกิจการทุกๆด้านเสมอมาข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าสัมพันธภาพอันพิเศษยิ่งนี้จะยังคงดำเนินต่อไปและจะช่วยส่งเสริมความร่วมมืออันใกล้ชิดในกิจการทุกๆด้านให้เพิ่มพูนสืบไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 9:02 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชนเขตตลิ่งชันทรงเปิดการประชุมวิชาการทางมนุษยวิทยาครั้งที่ 13 ซึ่งศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชนจัดขึ้นในหัวข้อมนุษย์ในโลกดิจิทัลเพื่อให้นักวิชาการนำเสนอแนวคิดทฤษฎีในการศึกษาสังคมและวัฒนธรรมของมนุษย์ในโลกดิจิทัลรวมทั้งสนับสนุนให้นักศึกษา ระดับบัณฑิตศึกษานำเสนอผลการศึกษาค้นคว้าในประเด็นสังคมดิจิทัลและเผยแพร่ความรู้ต่อวงวิชาการและสาธารณะให้มีความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงสังคมไทยในยุคดิจิทัลซึ่งปัจจุบันเทคโนโลยีดิจิทัลได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็วมีผลต่อการปรับตัวในการดำเนินชีวิตของประชาชนในรอบด้าน หลังจากมีพระราชดำรัสเปิดการประชุมแล้วทรงฟังปาฐกถาเรื่องความเป็นมนุษย์ในโลกดิจิทัลโดยนายแพทย์โกมาตรจึงเสถียรทรัพย์นอกจากนี้ยังมีนักวิชาการและนักศึกษาร่วมอภิปรายและนำเสนอบทความอันเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาและการทำความเข้าใจความคิดวิถีชีวิตและประสบการณ์ของมนุษย์ตลอดจนความเปลี่ยนแปลงที่ไม่หยุดนิ่งภายใต้สังคมดิจิทัล โอกาสนี้ทรงเปิดห้องสมุดศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรและห้องสมุดสุขกายใจที่ได้ปรับปรุงใหม่เน้นเป็นพื้นที่ให้นักวิชาการนักวิจัยนักศึกษาระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอกมาสร้างงานวิชาการเพื่อสังคม นอกจากนี้ยังมีมุมหนังสือเก่าหายากหนังสือสะสมที่จะเป็นตัวอย่างให้ห้องสมุดอื่นๆได้เรียนรู้การจัดมุมหนังสือดังกล่าวในสถานที่ของตนเองและสมาชิกสามารถดาวน์โหลดหนังสือเหล่านี้ได้ซึ่งมีหนังสือดิจิทัลและวารสาร 83,500 ชื่อเรื่อง จากนั้นเวลา 17:17 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระประทุมทรงพระสุรายทรงเจิมเทียนพรรษาที่ทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงและพุทธเจดียสถานในเขตกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ในการพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2562 ได้แก่ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพมหานครพระศรีรัตนเจดีย์หอพระมณเฑียรธรรมหอสัตราคมหอพระคันธรราชหอพระราชกรมานุสรณ์หอพระราชพงศานุสรณ์ในพระบรมมหาราชวังพระพุทธสิหิงค์พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครพระพุทธนรสีพระพุทธบุษยรัตน์พระชัยนรรัตน์พระที่นั่งอัมพรสถานวัดโพธิสมภรวัดมัชฌิมาวาสจังหวัดอุดรธานีและวัดศรีอุบลรัตนารามจังหวัดอุบลราชธานี
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2562 วันนี้เวลา 10:05 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณพระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์10 รูปเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงศีลพระสงฆ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์จบแล้วทรงประเคนสำรับภัตตาหารแด่ประธานสงฆ์และพระสงฆ์ตามลำดับ โอกาสนี้ทรงรับแจกันดอกไม้พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและของพระบรมวงศ์ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เจ้าหน้าที่หน่วยราชการในพระองค์และกองงานในพระองค์เชิญไปถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ จากนั้นเสด็จเข้าห้องพิธีทรงจุดเทียนที่ครอบทำน้ำพระพุทธมนต์เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบแล้วทรงประเคนเครื่องสังฆทานและเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการโดยเฉพาะด้านการแพทย์และการสาธารณสุขมาอย่างต่อเนื่องตลอดจนทรงค้นคว้าวิจัยและร่วมมือกับองค์กรสถาบันต่างๆทั้งในและต่างประเทศในการพัฒนางานวิชาการด้านวิทยาศาสตร์อีกทั้งทรงสืบสานงานมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือหน่วยแพทย์พอสวต่อจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อให้ราษฎรในถิ่นทุรกันดารมีสุขอนามัยและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ต่อจากนั้นเสด็จไปยังหอพระทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนนมัสการพระพุทธบงกชปิยบริบาลพร้อมกันนี้ทรงปล่อยกบส่วนพระองค์จำนวน 99 ตัวลงในสระน้ำหน้าหอพระเพื่อให้เกิดความสมดุลในระบบนิเวศทางธรรมชาติ แล้วเสด็จไปยังท่าน้ำหน้าพระตำหนักจักรีบงกชพระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิบดีกรมประมงและคณะเฝ้าถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติและถวายพันธุ์ปลาไทยน้ำจืด 9 ชนิดจำนวน 490,000 ตัวเพื่อทรงปล่อยลงในแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมทรงปล่อยปลาส่วนพระองค์ลงในแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย ในการนี้ทรงไถ่ชีวิตโคจำนวน1คู่พระราชทานแก่เกษตรกรตามโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริสำหรับนำไปเลี้ยงขยายพันธุ์และใช้แรงงานด้านการเกษตรต่อไป
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และประชาชนทุกหมู่เหล่าน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการเพื่อพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมนานาประเทศขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติชุด1ทศวรรษโรงพยาบาลจุฬาภรณ์วันนี้เสนอตอนพร้อมเป็นที่พึ่งพิงสู่การดูแลทุกชีวิตด้วยหัวใจเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย
นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงงานหนักตลอดระยะเวลาที่ทรงครองสิริราชสมบัติ หนึ่งในสิ่งที่พระองค์ทรงห่วงใยต่อพสกนิกรชาวไทยคือปัญหาด้านสุขภาพอนามัย โดยทรงถือว่าเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องได้รับการแก้ไข ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงดำรงตำแหน่งเป็นประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว.สืบสานพระราชกรณียกิจในด้านการแพทย์และสาธารณสุขในการพระราชทานความช่วยเหลือโดยตรงแก่ราษฎรที่เจ็บป่วยเดือดร้อนเป็นทุกข์เพราะโรคภัยทั่วทุกสารทิศในต่างจังหวัดและท้องถิ่นทุรกันดาร
คงต้องเน้นประเด็นว่า คนไข้ยากจน ก็ควรจะได้รับบริการ อย่าง ดีเยี่ยม เท่าเทียมกับคนไข้ที่มีเงิน
ด้วยน้ำพระทัยที่ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาและพระกรุณาธิคุณในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทำให้ประชาชนชาวไทยได้รับโอกาสและคุณประโยชน์อย่างยิ่งจากพระกรณียกิจและโครงการต่างๆในพระดำริ เพื่อการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของพสกนิกรชาวไทย
คนไข้ที่เจอในต่างจังหวัดก็มีหลายแบบเป็น โรคมะเร็ง หรือว่าเป็นโรคที่พบน้อย หรือว่าเป็นโรคเรื้อรังแบบ SLE คนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งเราก็พยายามพาเข้ามารักษาใน โรงพยาบาลจุฬาภรณ์หน่วยแพทย์พระราชทานพสวเป็นเสมือนหน้าที่ของเรานะฮะชาวแพทย์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะที่ เรารู้สึกภูมิใจอยากทำให้ดีที่สุด สิ่งที่ท่านตรัสอยู่เสมอท่านบอกว่าท่านจะทรงงานจนกว่าท่านจะทำไม่ไหว สิ่งที่ เราทำอยู่เนี่ยมันน้อยมากเมื่อเทียบกับพระปณิธานความมุ่งมั่นของท่านที่ท่านมีต่อประชาชนซาบซึ้งในพระเมตตาและ พระกรุณาธิคุณของท่านผมก็มีความภูมิใจที่ได้ เข้าร่วม ในกิจกรรมของพสว.
การให้บริการทางการแพทย์และช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาสให้ได้รับการรักษาอย่างดีตามมาตรฐานจึงถือเป็นพันธกิจที่สำคัญยิ่งของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ในการสืบสานการดำเนินงานตามพระปณิธาน โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้จัดตั้งหน่วยสังคมสงเคราะห์ขึ้นเพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการรักษาให้กับผู้ป่วยที่มีรายได้น้อย รวมถึงการดำเนินโครงการบำเพ็ญพระกุศล ในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเพื่อช่วยเหลือประชาชนไทยให้เข้าถึงบริการรักษาพยาบาลและตระหนักถึงภัยร้ายของโรคมะเร็งโดยจัดทำโครงการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งชนิดต่างๆให้กับประชาชนทั่วไปโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 เป็นต้นมา
ผมมีส่วนร่วมในโครงการตรวจคัดกรองมะเร็งช่องปากนะครับซึ่งเป็นโครงการบำเพ็ญพระกุศลในปี 2559 ซึ่งเราได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยไปใช้ในการตรวจวิเคราะห์ความเสี่ยงของการเกิดรอยโรคมะเร็งในช่องปาก พระองค์ท่านทรงงานอย่างหนักเพื่อประชาชน เราในฐานะบุคลากรทางการแพทย์มีพระองค์ท่านเป็นแบบอย่างที่จะดำเนินรอยตามให้ประชาชนของเรามีความเป็นอยู่ที่ดี เป็นสิ่งที่ยึดอยู่ในใจของเราทุกคนนะครับ
เวลานี้อายุ 79 ครับ เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองทีแรกเลย จะมารักษาที่เนี่ย จนมะเร็งมันเป็นศูนย์ไปแล้ว จนมาอยู่ๆมันหายไปต้องกลับมาเนี่ยหมอบอกว่ายานี่ใช้ไม่ได้แล้ว ที่จะหามานาเพราะว่ามันดื้อยาก็ต้องเปลี่ยนยาใหม่ ผมก็ปรึกษาว่า ผมจะทูลเกล้ามีพระอนุเคราะห์มาโอ้โหดีใจ หาที่สุดไม่ได้ ขอให้พระองค์มีพระชนมายุยิ่งนานเถอะ
ด้วยพระกรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยถึงสุขภาพของประชาชนชาวไทยซึ่งมีความเสี่ยงต่อโรคภัยชนิดต่างๆอีกทั้งเมื่อประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยโครงการตรวจคัดกรองและรักษาโรคต่างๆนอกเหนือจากโรคมะเร็งภายใต้การดำเนินงานของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์จึงได้เกิดขึ้นเพื่อสืบสานต่อยอดพระปณิธานในการช่วยเหลือประชาชนและการขยายการให้บริการทางการแพทย์ให้ครอบคลุมการรักษาทุกโรคเพื่อดูแลส่งเสริมสุขภาพพร้อมเป็นที่พึ่งพิงยามเจ็บไข้ได้ป่วยแก่ปวงชนชาวไทย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงเปิดงานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ 31 วันนี้เวลา 17:07 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงพระกรุณาโปรดให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดงานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ 31 และประทานถ้วยรางวัลพระราชทานแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดปลาสวยงามและสัตว์น้ำสวยงามการจัดตู้ปลาและพันไม้น้ำการวาดภาพระบายสีและการประมูลตู้ปลาพระราชทานณศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตที่ได้ร่วมกับกรมประมงและคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจัดขึ้นถึงวันที่ 7 กรกฎาคมนี้ภายใต้แนวคิด Aquatic Empire จักรวรรดิสัตว์น้ำอันยิ่งใหญ่เพื่อส่งเสริมอนุรักษ์และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับพันธุ์ปลาสวยงามสัตว์น้ำพันธุ์ไม้น้ำนานาชนิดให้แก่ประชาชนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงและผู้ส่งออกภายในประเทศ ภายในงานมีการจัดแสดงการประกวดปลาสวยงาม 8 ชนิด 67 ประเภท รวมทั้งพันธุ์สัตว์น้ำกว่า 100 สายพันธุ์อาทิ ปลากระแมะจากป่าพรุโต๊ะแดง กบใบไม้ฮาลาบาล่า นักพรางตัวจากแดนใต้ แม่หอบ สัตว์โบราณที่ดำรงเผ่าพันธุ์กว่า 16 ล้านปี เต่ายักษ์อลิเกเตอร์ เต่าน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีแรงกัดเป็นอันดับ 3 ของโลกนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสอนเพาะปลากัด การจับจระเข้ด้วยมือเปล่า ตลอดจนนิทรรศการความรู้ทางการแพทย์ โดยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล โดยรายได้จะนำไปสมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อผู้ป่วยโรคมะเร็ง โอกาสนี้ทรงกดปุ่มปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในกิจกรรมปล่อยปลาออนไลน์ ได้แก่พันธุ์ปลาฉลามกบ และลูกพันธุ์ปลากระพง ลงสู่ทะเลระยอง ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงอ่าวไทยฝั่งตะวันออกจังหวัดระยอง รวมทั้งพันธุ์ปลาลำปำและพันธุ์ปลาตะเพียน ลงสู่ทะเลหาดแสนสุขลำปำอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ วันนี้เวลา 18:47 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังพระที่นั่งทรงธรรมวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษซึ่งนอกจากการมีบทบาททางการเมืองและการทหารแล้วพลเอกเปรมติณสูลานนท์ยังได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการศึกษาโดยได้มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนผู้ด้อยโอกาสทุกระดับชั้นผ่านกองทุนมูลนิธิพลเอกเปรมติณสูลานนท์รวมทั้งมอบทุนการศึกษาแก่สถาบันการศึกษาต่างๆมากกว่า 40 ปีเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้รับโอกาสทางการศึกษาเท่าเทียมกันและรู้จักตอบแทนคุณแผ่นดิน
ผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 7 วัน พระราชทานศพสมเด็จพระพุทธชินวงศ์อดีตเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการามวรวิหาร วันนี้เวลา 16:18 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกบัณฑิตมาลายอริสูรเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 7 วัน พระราชทานศพสมเด็จพระพุทธชินวงศ์สมศักดิ์อุปสโม ณ ศาลาปฏิบัติธรรมสมเด็จพระพุทธชินวงศ์สภา วัดพิชยญาติการาม เขตคลองสานซึ่งมรณภาพด้วยภาวะหัวใจขาดเลือดเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2562 สิริอายุ 78 ปีพรรษา 58 สมเด็จพระพุทธชินวงศ์เกิดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2484 เป็นบุตรของนายเหลี่ยมและนางสำลีชูมาลัยวงศ์เมื่ออายุครบ 20 ปี ได้อุปสมบทที่วัดละมุด จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้รับฉายาว่าอุปสโม มีความหมายว่าผู้มีจิตใจสงบในธรรมอันลึกซึ้ง ได้ศึกษาพระปริยัติธรรมจนสอบได้ปริญญาธรรม 9 ประโยค จากนั้นได้ศึกษาต่อระดับปริญญามหาบัณฑิต และปริญญาดุษฎีบัณฑิตที่สาธารณรัฐอินเดีย แล้วกลับมาปฏิบัติหน้าที่เป็นคณบดีคณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อีกทั้งมีผลงานวรรณกรรมวิชาการบาลีและวิปัสสนาเป็นที่ยอมรับ จนรัฐบาลสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาถวายตำแหน่งอัครมหาบัณฑิต นอกจากนี้ยังเป็นผู้ริเริ่มจัดตั้งสถาบันบาลีศึกษาพุทธโฆษเพื่อจัดการเรียนการสอนภาษาบาลีตามแนวคัมภีร์หลักภาษาบาลีชั้นสูง
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีและคณะเดินทางไปยังวัดรัตนานุภาพอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสในการนี้ได้กราบนมัสการและถวายจตุปัจจัยแด่พระชัยวัฒน์อัตสาโรรักษาการเจ้าอาวาสวัดพร้อมกับสอบถามถึงสถานการณ์และชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ จากนั้นไปรับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานของโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถบ้านรอตันบาตูอำเภอเมืองนราธิวาสที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อช่วยเหลือครอบครัวราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบให้มีแหล่งสร้างงานสร้างอาชีพรวมถึงสร้างหลักประกันความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต ปัจจุบันมีราษฎรอาศัยอยู่ในโครงการ 138 หลังจำนวน 533 คนได้รับการแบ่งที่ดินทำกินครอบครัวละ 2 ไร่ นอกจากนี้ยังมีโครงการศิลปาชีพในหมู่บ้านดำเนินการผลิตเครื่องปั้นดินเผาและตัดเย็บกระเป๋าผ้าตลอดจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรรมส่งผลให้ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาแจ้งให้ทุกคนทราบที่ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามซึ่งทุกคนต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วันนี้ที่หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการพัฒนาท้องถิ่นตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นระยะ 20 ปีรอบปีที่ 2 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ภายหลังจากที่ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปสู่การปฏิบัติในการขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่นการผลิตครูการยกระดับคุณภาพการศึกษาและการพัฒนาระบบบริหารจัดการ ในการนี้ได้ให้คำแนะนำการดำเนินงานเพื่อพัฒนาให้ตรงตามเป้าหมายพร้อมบรรยายพิเศษเรื่องการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติเพื่อสร้างแรงบันดาลใจแก่คณาจารย์และนักศึกษาคณะครุศาสตร์ จากนั้นไปตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาท้องถิ่นที่ดำเนินการในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อช่วยยกระดับเศรษฐกิจชุมชนมุ่งเน้นการสร้างงานลดช่องว่างทางรายได้โดยดำเนินงานแบบครบวงจรซึ่งจะนำไปสู่การเชื่อมโยงอัตราการเติบโตของรายได้จากการท่องเที่ยวของทั้งสองจังหวัด
องคมนตรีเป็นประธานในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ที่ศูนย์กีฬาอาคารเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตสะพานใหม่พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีบรรพชาอุปสมบทและบวชเนกขัมมะศีลจารินีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2562 โดยมีนักกีฬาจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC สะพานใหม่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ SBAC นนทบุรีและบุคคลภายนอกทั้งจากภาครัฐเอกชนและชุมชนในเขตสายไหมร่วมบรรพชาอุปสมบทและบวชเนกขัมมะศีลจารินีรวม 215 คนระหว่างวันที่ 4 ถึง 8 กรกฎาคมนี้ณ วัดราชนิยมธรรมและวัดอมราวรารามเขตสายไหมทั้งนี้ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเป็นศูนย์รวมใจของประสบกนิกร และที่อาคารสารนิเทศ 50 ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำผู้บริหาร คณาจารย์ ผู้แทนคณะ สำนัก สถาบัน บุคลากร และนิสิต จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อประสบกนิกรชาวไทย และด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อนิสิตและคณาจารย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญพวงมาลาพระราชทานไปวางที่หน้าหีบศพอาสาสมัครทหารพรานที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ วันนี้เวลา 10:30 น.ที่วัดพุทธภูมิ พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดยะลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอนุชิตตระกูลมุทุตา ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เชิญพวงมาลาหลวง พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปวางที่หน้าหีบศพอาสาสมัครทหารพรานนพดลชูภูลซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงราษฎรที่เข้าไปหาของป่าเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ ต่อมากองร้อยทหารพราน 4703 ได้จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการจรยุทธ์เข้าควบคุมพื้นที่เกิดเหตุบริเวณบ้านอุยงซูแงหมู่ที่ 6 ตำบลบาโรอำเภอยะหาจังหวัดยะลาและคนร้ายได้จุดชนวนระเบิดเป็นเหตุให้กำลังพลเสียชีวิตเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2562 โอกาสนี้พระบรมวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย จากนั้นเวลา 11 นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกธงศักดิ์ชุมเกตอาสาสมัครทหารพรานณรงค์กรสุวรรณชาตรีอาสาสมัครทหารพรานสมนึกรบไพรและนายธนาวุฒิเข็มกระโทกกำลังพลและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลยะลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้ยังความปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลและราษฎรอย่างหาที่สุดมิได้
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถให้ทรงหายจากพระอาการประชวร วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มีคณะบุคคลอาทิ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตดอนเมือง พร้อมข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตดอนเมือง คณะครูโรงเรียนม่วง 30 อัมพวันวิทยา อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี ตลอดจนประชาชนทั่วไป นำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูป พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ พร้อมลงนามถวายพระพร ให้มีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววัน ทั้งนี้ด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจต่างๆเพื่อให้ประชาชนโดยทรงรับโครงการต่างๆของสภากาชาดไทยไว้ในพระอุปถัมภ์อีกทั้งทรงจัดตั้งมูลนิธิและโครงการส่วนพระองค์ขึ้นหลายโครงการอาทิ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและโครงการช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ HIV
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุล และดิฉันวีรินทิรานาทองบอจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ